คลิปนี้ผมมีพระเครื่องเมืองนครราชสีมามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สายวัดใหม่บ้านดอนนะใครที่สอบถามเข้ามานะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพญางิ้วดำปี 2523 พิมพ์ใหญ่สวยสมบูรณ์นะครับนี่วัตถุมงคลวัดใหม่บ้านดอนนี่เก็บได้ทุกรุ่น พิธีปลุกเสกดีแทบทุกรุ่นเลยนะครับ องค์นี้ที่หยิบมาให้เพื่อนๆชมนี่จะเป็นปี 23 นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ หลักๆที่ เกจิที่มาปลุกเสกนะ หลักๆเลยจะเป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะ ถ้าเป็นวัดใหม่บ้านดอนนะครับ ก็เป็นพระดีเมืองโคราชนะครับ แบบนี้ใครสนใจนะครับ สมเด็จพญางิ้วดำผมแบ่ง 240 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับแล้วดูมีหน้ามีตานะครับ ผิวพรรณแบบนี้ก็ใส่ตลับขึ้นคอได้นะครับ พิธีปลุกเสกดีนะครับ สภาพสวยด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ แล้วก็ระบุชัดเจนสมเด็จพญางิ้วดำรุ่นพิเศษเสา 5นะครับ 5 เมษายน 23 นะครับ องค์ตามในคลิปเลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม พระสมเด็จวัดใหม่บ้านดอน